ลงสตอรี่อ่อยผู้หญิงยังไงนะครับผมเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายหลายคนแม่งเสือกไม่รู้นะครับคนไม่รู้อ่ะมันก็ไม่รู้นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะครับลงสตอรี่ยังไงอ่อยผู้หญิงยกตัวอย่างเลยนะครับของผมเนี่ยตามภาพเลยนะครับก็สมมตินะครับเพื่อนใน IG ไม่ใช่เพื่อนในสาวแล้วกันนะครับคุณมี300คนแล้วกันมันจะต้องมีสักคน2คน3คนนะครับ <coughs> ที่ว่ารอโอกาสนะครับนี่ผมประเมินให้แบบน้อยๆแล้วกันนะแบบแค่หลักแค่แบบ <coughs> คน2คน3คนจากแบบเป็นร้อยคนนะคือการลงสตอรี่อะครับมันสำคัญนะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าคุณลงโพสต์นะครับเขาจะต้องไปคอมเมนต์นะครับคุณถึงจะเห็นเช่นกันคนอื่นก็จะเห็นด้วยนะครับและถ้าคอมเมนต์บอกแบบแนวแบบเฮ้ยอยากคุยทักมาหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อนเขาก็จะมองเห็นด้วยนะครับมันก็จะแบบเอ๊ะยังไงวะนะฮะหรือจะให้เขาทักข้อความไปหาคุณเองมันก็จะกลายเป็นว่าดูเขาแบบเป็นผู้หญิงร่านอะไรเงี้ยนะครับผมแบบอยากหาผู้ชายทักผู้ชายก่อนนะครับมันก็แบบจะดูไม่ดีนะครับยังไม่ทักดีกว่า เห็นไหมมันก็เป็นปัญหาอีกแล้วสรุปคือมึงสองคนจะได้คุยกันตอนไหนวะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงสตอรี่อะครับผมสตอรี่ <coughs> เขา <coughs> โอ้ย เขาข้อความหาคุณได้ นะครับเหมือนเล่นๆนะครับไม่มีคนอื่นเห็นถูกไหมคุณแค่ลงอะไรก็ได้ที่คุณแบบคิดแล้วว่าแบบสามารถมี1 2 3 4 5 คนเนี่ยมาเม้นเล่นกับคุณได้สนุกสนุกนะครับแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอเขานะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ลงแค่เนี้ยนะครับลงรูปพร้อมแบบแค่ว่าโอเคอยากไปชิลอีกนะครับแต่คนไปด้วยไม่รู้อยู่ไหนนะครับไม่รู้ไปไหนตอนนี้ก็เนี่ยครับผู้หญิงก็ทักข้อความมากึ่งเล่นกึ่งจริงเหมือนกันนะครับที่ดูกึ่งเล่นกึ่งจริงเนี่ยมันคืออะไรก็คือทักมาแค่แบบบอกว่าคำเดียวแบบอยู่นี่อยู่นี่คือแสดงให้เห็นว่าแบบโอเคก็อยู่เนี้ยเขาก็พร้อมจะไปนะแต่ถ้าทักแบบมาจริงจังมาเลยครับว่าแบบเฮ้ยเราอยากไปมันคือที่ไหนยังไงเวลาไหนเนี่ยคือมันจะดูแสดงออกเยอะเกินไปตรงเนี้ยคุณก็ต้องมองให้ออกด้วยนะครับผม แต่จริงๆเนี่ยคือแค่อยู่นี่เนี่ยคือมันก็เหมือนว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเราเองอะนะครับที่เราจะต้องดูให้ออกเราจะต้องทักเขากลับไปแล้วนะครับผมว่า ไอ้ที่เขาทักมาเนี่ยแสดงว่าเขาเห็นสตอรี่แล้วนะซึ่งเขาสามารถปล่อยผ่านได้แต่เขาไม่ปล่อยนะครับเขาเลือกที่จะข้อความมาหาเราแล้วก็เหมือนว่าพิมพ์มาทีเล่นทีจริงอะครับว่าโอเคอยู่นี่เพราะฉะนั้นมึงก็ต้องตอบผู้กลับมาสิว่าอะไรยังไงอยากคุยกับเขาอยากให้เขาไปจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับคือการที่เขาพูดสั้นๆมาเนี่ยคือเขาก็เป็นการที่เหมือนกับว่าแบบเขาเรียกว่าไงอะแบบ รัก เขาเรียกว่าไงดีวะพูดภาษาอะไรดีวะก็คือเหมือนว่าเป็นการที่แบบว่ารักษาตัวถูกไหมวะก็คือเหมือนว่าแบบรักษาหน้าเขาเองด้วยว่าโอเคถ้าเกิดเขาพิมพ์ไม่ยาวแล้วเราไม่ตอบเขาก็ไม่เสียหน้าแต่ถ้าเกิดเขาพิมพ์แบบ อยากไปที่ไหนยังไงเมื่อไหร่แล้วเราไม่ตอบเนี่ยเขาเสียหน้าเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาพิมพ์มาแค่เนี่ยเราก็ต้องดูให้ออกแล้วนะครับแล้วเราก็จัดซะนะครับเป็นฝ่ายเปิดเป็นฝ่ายทักกลับไปนะครับผมคือถ้าเกิดจริงๆอ่ะคือเขาทักมาเงี้ยมันก็เป็นการเปิดแล้วแหละนะครับที่เหลือเราเนี่ยนะครับชง นะครับเองที่เหลือนะครับทีนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ skill คุณแล้วครับว่าคุณจะปิดจบนะครับได้ไวแค่ไหนนะครับนี่แหละผมถึงบอกว่าการลงสตอรี่อ่อยครับที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องว่ามันเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะครับใครยังไม่เคยใช้วิธีนี้นะครับก็ลองดูนะครับถ้าลองแล้วไม่มีคนทักมาครับก็ลองส่งมาแล้วก็ให้ผมประเมินดูก็ได้นะครับที่ Official Account นะครับผมหรือ Official Account ผมอาจจะแบบตอบช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับก็แอดในกลุ่ม OpenChat อะไรพวกเนี้ยมาก็ได้นะครับก็ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆแหละที่ว่าพร้อมตอบพร้อมให้คำปรึกษาคุณได้เหมือนกันนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมใครมีเรื่องอยากปรึกษาก็ทักเข้ามานะครับผมกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมลองนะครับเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ